นับเป็นเกมที่คุณภาพงานศิลป์ดีเยี่ยม และโดดเด่นด้วยการนำเสนอเกมการเล่นแบบ JRPG รวมกับไอเดียใหม่ๆ อย่างการใช้ห้วงเวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคต มาใช้ในการเล่น แถมการันตีด้วยรางวัลเกมอินดี้ยอดเยี่ยมอีกหลายรางวัล วันนี้นะครับเกม Cris Tales ที่มาพร้อมกับการรองรับภาษาไทยในเวอร์ชันคอนโซล จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น หลังรอการอัปเดตมานานแสนนาน วันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ไงล่ะครับ ดูจากภาพเปิดตัวแค่นี้ ก็รู้สึกได้เลยใช่ไหมครับว่าเกม Cris Tales เกมนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ในเรื่องของงานภาพองค์ประกอบศิลป์ต่างๆ ก็ดูค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากเกมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ในรีวิวเกมนี้นะฮะเพื่อนๆอาจจะได้ยินผมชมเรื่องงานภาพอยู่บ่อยๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันฮะ Cris Tales บอกเล่าเรื่องราวของการผจญภัยของสาวน้อยที่ชื่อคริสเบล ที่ความสามารถของเธอเพิ่งตื่นขึ้นทำให้เธอกลายเป็นเหมือนนักรบแห่งกาลเวลาที่สามารถมองเห็นอดีต ปัจจุบันอนาคตของผู้คนและสถานที่ต่างๆได้ แถมพลังที่ว่านี้นะครับ ยังทำให้เธอสามารถเข้าไปแก้ไขเหตุการณ์ เพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของมันได้อีกด้วยนะฮะ ระหว่างการเดินทางเพื่อรวบรวมคริสตัลในอาณาจักรทั้งห้านะครับ เธอก็ได้พบกับเพื่อนๆร่วมทางอีกมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็มีเรื่องราวและเหตุผลในการร่วมกันต่อสู้กับจักรพรรดินีแห่งกาลเวลา ผู้นำฝั่งตัวร้ายนะฮะที่เข้ามาแทรกแซงผู้คนและเมืองต่างๆ ให้ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลย หากพูดกันตามตรงนะครับเกมนี้เรื่องราวของเนื้อเรื่องหลักอาจจะไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากนักนะฮะแต่ว่านะครับจุดเด่นนะครับก็จะไปอยู่ที่การนำเสนอในเรื่องของ gameplay เกมการเล่นของเกม Cris Tales เกมนี้มากกว่า Cris Tales นะครับมีการผสมผสานรูปแบบเกมหลากหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเราก็จะได้กลิ่นไอจากเกมสไตล์ JRPG อย่างที่ผมได้กล่าวข้างต้นนะฮะ ซึ่งเราก็คุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ อย่าง Final Fantasy หก และ Persona ห้า และมากไปกว่านั้นนะฮะ Cris Tales นะครับก็ยังนำเสนอในเรื่องของการใช้พลังแห่งกาลเวลา ซึ่งทำให้ผู้เล่นได้เห็นภาพแบบเรียลไทม์ในหน้าจอเดียวกันไปเลย อย่างที่เห็นในตอนนี้ฮะในช่วงที่ตัวละครคริสเบลนะฮะนางเอกของเราที่พลังแห่งกาลเวลาตื่นขึ้น เราจะเห็นภาพของอดีตปัจจุบันอนาคตไปพร้อมๆกันเลยในจอด้านซ้ายนะฮะจะเป็นในส่วนของอดีต ตรงกลางก็จะเป็นปัจจุบันและด้านขวาก็จะเป็นอนาคตนะฮะทีนี้เวลาที่เราไปในสถานที่ต่างๆครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าสถานที่ตรงจุดนี้นะฮะแต่ก่อนเป็นอะไร และอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้จะดีหรือแย่ลงไปยังไง รวมไปถึงตัวละคร เอ็น พี ซี ที่อยู่ตามฉากต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราเหล่านี้ ก็จะมีเรื่องราวในชีวิตเป็นยังไงเนี่ยตรงนี้เราจะสามารถเห็นได้หมดเลยฮะตรงนี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลย ตอนที่เคยได้อ่านบทสัมภาษณ์ของคุณคาร์ลอสโรชาซิลวานะครับผู้บริหารของทีมพัฒนาเกมนี้เขาและทีมงานเนี่ยต้องดีไซน์ฉากและตัวละครส่วนใหญ่ทั้งหมดในเกมนะฮะซ้ำกันไปมาอย่างน้อยสามครั้งนะฮะก็อย่างที่เห็นก็จะมีอดีตปัจจุบันและอนาคตนะฮะซึ่งถ้าคุณแก้ไขเรื่องราวในอดีตได้เนี่ยฉากหรือตัวละครเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปอีกนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องทำงานซ้ำวนไปวนมาอยู่แบบนี้ในเรื่องของงานดีไซน์เกมเนี่ยก็จะเรียกว่าเหมือนสร้างเกมใหม่สามเกมสามครั้งเลยนะฮะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกข้อมูลอีกเรื่องนึงฮะทีมผู้พัฒนาเกมนี้นะก็คือ Dream Incorporate นะฮะแล้วก็ เอส วาย ซี เค นะฮะไม่รู้ออกเสียงไงถ้าผิดก็อภัยด้วยนะฮะทีมนี้นะก็จะเป็นทีมพัฒนาเกมสัญชาติโคลัมเบียนะฮะซึ่งก็จะเป็นสตูดิโอเกมที่เล็กๆนะฮะแล้วก็เน้นการใช้แรงบันดาลใจจากงานศิลปะซะส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่างานศิลป์ของเกมนี้จะสวยเลิศล้ำขนาดนี้ <laughs> ชมเรื่องภาพกันอีกแล้ว นอกจากผู้เล่นจะได้เห็นภาพอดีตปัจจุบันและอนาคตในแบบเรียลไทม์ตลอดการเดินทางของคริสเบลแล้วนะฮะในระหว่างการเดินทางแล้วก็การ battle กับศัตรูเนี่ยเราก็สามารถใช้พลังแห่งกาลเวลานะฮะเพื่อผลการโจมตีที่ดีขึ้นได้ด้วยนะฮะพูดแล้วอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเป็นอย่างไรมาเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูกันดีกว่าครับ อย่างเช่นนะฮะเวลาเราใช้พลังของธาตุน้ำนะฮะโจมตีเข้าไปที่ศัตรูที่เป็นเหล็กนะฮะเราสามารถเสริมพลังแห่งอนาคตเข้าไปนะฮะหลังจากที่เหล็กถูกธาตุน้ำโจมตีในวันนี้นะฮะอนาคตก็รู้กันอยู่ฮะเหล็กกับน้ำไม่ถูกกันอนาคตก็จะเกิดสนิมได้ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเราใช้พลังแห่งกาลเวลาเข้าไปก็จะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยอนาคตศัตรูตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นสนิมพลังของศัตรูก็จะอ่อนแอลงเราก็สามารถโจมตีเข้าไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะไอเดียเลิศล้ำมั้ยล่ะ หรืออย่างเราใช้พลังแห่งอดีตกับศัตรูนะฮะในเวลาที่เราปล่อยพิษใส่ศัตรูในช่วงเวลาอดีตไปนะฮะศัตรูตัวนั้นจะถูกพิษนะฮะซึ่งปัจจุบันมันก็จะเรียกว่าตายไปแล้วนั่นเองนะก็เรียกว่าเจ้าตายแล้วเจ้าตายตั้งแต่โดนพิษในอดีตแล้ว อะไรประมาณนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้พลังแห่งกาลเวลามาใช้ในร่วมกับการต่อสู้ได้แบบเป็นไอเดียบรรเจิดของเกมนี้มากๆเลยยิ่งถ้าใช้คล่องๆนะฮะตัวละครของเราก็จะเทพมากๆเลยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เทพขนาดลุยบอสได้นะฮะเกมนี้ต้องฟาร์มก่อนนะฮะไม่ฟาร์มไม่ได้ไม่รอดแน่นอน นอกเหนือจากการเล่นตามเนื้อเรื่องหลักปกติแล้วฮะในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องเสริมที่เป็นมินิเกมที่ให้ผู้เล่นนะครับสามารถออกไปช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ตามเมืองต่างๆสถานที่ต่างๆได้โดยสิ่งตอบแทนนะก็จะเป็นไอเทมซึ่งส่วนนี้เราก็ต้องคอยสังเกตแล้วว่าตัวละครตัวไหนนะครับดูแล้วแบบอนาคตย่ำแย่มีแววไม่สดใสนะฮะต้องไปแก้กรรมให้เขาหน่อยนะ อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะเกมนี้ฮะมีจุดเด่นในเรื่องของงานศิลป์แบบ สอง ดี มากๆเลยนะการออกแบบฉากต่างๆเวลาที่เราเดินเข้าเดินออกเนี่ยจะใช้ฉากที่เป็นลักษณะ layer ซ้อนกันนะฮะทำให้ภาพเนี่ยจะดูมีมิติที่แบบน่าสนใจเลยอันนี้ผมนะฮะชอบมากๆเลยแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าถ้าใครเห็นก็ต้องชอบแน่นอนครับเกมนี้สวยจริงๆ ในเรื่องของงานดนตรีประกอบมันก็มีความละมุนแล้วก็ไพเราะนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่แนวเร้าใจสักหน่อยนะ ถ้าเล่นตอนดึกๆเนี่ยถ้าฟังเพลินๆอาจจะเคลิ้มหลับได้ แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของเสียงพากย์ของตัวละครเกมนี้ เรียกได้ว่าทีมผู้พัฒนาเกมนี้นะเขาเน้นเรื่องนี้จริงๆจังๆเลยทีเดียวนะฮะ อย่างตัวละครเอกนะครับ อย่างตัวนี้ครับตัวคริสเบลเขาก็จะให้คุณคีล่าบัคแลนนะครับที่เคยให้เสียงตัวละครชื่อดังที่เกมเมอร์รู้จักกันดีอย่าง ทู บี นะฮะจากเกม Nier Automata นะฮะหรืออย่างตัวละครนักรบเวทมนต์คริสโตเฟอร์นะฮะคนให้เสียงก็คือคุณซีโนโรบินสันนะฮะนักพากย์ชาวอเมริกันผู้เคยให้เสียง The Underground ของใน Spider-Man Miles Morales นอกจากนี้ฮะยังมีนักพากย์ฝีมือดีที่เราคุ้นๆเสียงในงานอนิเมะแล้วก็เกมชื่อดังอีกมากมายครับที่มาร่วมงานกันในเกม Cris Tales นี้ จนเราที่เป็นผู้เล่นนะสามารถรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเกมนี้งานพากย์เสียงมันแบบคุณภาพจริงๆไม่ธรรมดาเลย และผลพลอยได้ที่ได้มาจากเรื่องนี้ก็คือเสียงพากย์จะมีความชัดเจนชัดถ้อยชัดคำมากนะฮะจนทำให้แม้แต่ตัวผมเองฮะที่เล่นเกมไปแล้วมีทักษะการฟังภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างอ่อนแอเนี่ยก็สามารถฟังออกได้อย่างสบายๆนะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆมีน้องๆที่ต้องการฝึกทักษะด้านภาษานะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่แนะนำให้ลองเล่นดูนะครับ
Christopher!
What do you guys want?
Well, we were hoping for some help.
เอาละชมกันมาเยอะแล้วก็มาถึงข้อสังเกตที่น่าเสียดายของเกมนี้กันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าเกม Cris Tales เกมนี้ครับเป็นเกม JRPG ที่รองรับภาษาไทยบนเครื่องคอนโซลนะฮะซึ่งผมเองเนี่ยก็ชะเง้อรอคอยมาเป็นเวลานานแล้วถึงกับไม่ยอมเล่นนะถ้าไม่อัปเดตภาษาไทยจะรีวิวภาษาไทยพร้อมกันทีเดียวเลยก็เลยใช้เวลารีวิวเกมนี้นานมากเลย สำหรับการเลือกใช้ภาษาไทยของเกมนี้นะครับหากเพื่อนๆเล่นผ่านเครื่อง พี เอส สี่ แล้วก็ พี เอส ห้า นะครับเพื่อนๆจะต้องไปเปลี่ยนภาษาของระบบนะครับให้ตรงความต้องการที่จะเล่นหากต้องการจะเล่นภาษาไทยก็เปลี่ยนระบบของ PlayStation นะฮะเป็นภาษาไทยแต่หากต้องการจะกลับมาเล่นเป็นภาษาอังกฤษก็ไปเปลี่ยนที่ตัวระบบไม่สามารถไปเปลี่ยนที่ตัวเกมได้นะครับ หลักๆนะครับงานแปลก็พอจะอ่านเข้าใจได้นะครับแม้ว่าคุณภาพงานแปลที่มันอาจจะไม่ดีเท่าที่คาดหวังเอาไว้นะแต่ว่าก็พออ่านแล้วจับใจความได้ประมาณนึงโดยส่วนตัวครับก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งนะว่างานแปลเกมเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันต้องมีกระบวนการหลังบ้านที่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันแต่ที่ผมรู้สึกแบบเฮ้ยยังไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่นะกับการแปลไทยก็คือบางส่วนมันมีแปลบ้างมันมีมีไม่แปลบ้างนะฮะซึ่งทำให้มันดูขาดตอนยังไงไม่รู้ คืออย่างตอนผมเล่นฮะก็ผมถึงกับผมถึงกับต้องออกแบบจากเกมกลางคันเลยแล้วมาปรับเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับเพื่อดูความแตกต่างแต่เอานะสุดท้ายผมก็กลับมาเล่นภาษาไทยอยู่ดีเพราะว่าจะได้ทดสอบภาษาไทยอย่างที่รอคอยจริงๆฮะ ตรงจุดนี้ฮะน่าเสียดายจริงๆครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียอารมณ์กับเรื่องนี้ครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษจะดีกว่านะครับผม โดยรวมแล้วเกม Cris Tales นะก็เป็นเกมอินดี้ที่แบบมีคุณภาพงานดีไซน์ค่อนข้างสูงเลยนะแล้วก็มีสไตล์การออกแบบเกมที่มีเอกลักษณ์มากพอสมควรเลยทีเดียวจริงๆนะเกมนี้ออกวางจำหน่ายทุกแพลตฟอร์มนะทั้ง PlayStation Xbox แล้วก็ Nintendo Switch Steam Epic แล้วก็ Stadia โดยเกมนะจะรองรับภาษาไทยแค่เฉพาะในส่วนของเกมคอนโซลเท่านั้นนะฮะ สำหรับใครที่เป็นแฟนเกมสายอินดี้นะชอบการนำเสนอที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะแล้วก็มีความชื่นชอบในงานศิลป์แบบอาร์ตสวยๆแบบนี้นะครับก็ขอแนะนำเกมนี้เลยครับ Cris Tales รับรองไม่ผิดหวังฮะ โอเคแล้วจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับครอบครัวเล่นเกมนะฮะ เล่นเกมให้สนุกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ